สวัสดีครับ FC พต ทุกท่านครับผมครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผม นะฮะก็ กำลังจะเข้านอนนะครับผม ตาก็อาจจะปรือๆนิดนึงแต่ว่า ที่จริงว่าตั้งใจว่า จะมาตอบพรุ่งนี้เช้านะครับผมครับ บังเอิญว่าไปเห็นช่องหนึ่ง <laughs> เพิ่งกดติดตามนะครับผมมีคนมาเล่าให้ฟังก็เลยกดติดตาม ก็ ช่อง ป้ายานจันเข่าป้ายานจันเข่านะครับผมครับ ก็มีคลิปที่พูดถึงผมวันที่30มิถุนายนนะครับผมถามทนายโชคมาว่า เวลาทนายโชคพูดถึงคดีของ ลุงนะครับผม ทำไมทนายโชคบอกว่า โจทก์ มีหน้าที่นำสืบ นะครับผม แล้วทำไมตอนที่ทนายโชคพูดว่า น้าหญิงเนี่ย โชว์ภาพเด็กๆนะที่ว่าผมจะไปแจ้งความนะ แต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ไปแจ้งความ ผมบอกว่าแต่ผมจะเก็บไว้ในลิ้นชักเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน นะฮะ ผมก็พูดต่อไปว่า ถ้าท่านจะเถียงว่าไม่ผิดท่านก็มี หน้าที่พิสูจน์ตัวเองอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมครับ ทีนี้ ช่องป้ายานยันเข่า ก็เลย พูดออกมาว่า ถ้าให้ความเห็นทางกฎหมายแบบนี้ภาษาบ้านๆก็เรียกว่า มาหมาอะไรเงี้ยนะครับผมครับผมก็ไม่ชอบใจนะ ผมก็ไม่เคยพูดถึงป้ายานจันเขานะ นะครับผมทำไมชอบ ใช้คำพูดที่มันรุนแรงด้วยเล่า นะฮะ ไม่ดีนะครับผม อายุก็มากแล้วเนาะ วุฒิภาวะทางสมอง ตรึกตรองหน่อยนะครับ เห็นไหมล่ะ เวลาพูดถึงผม ผมไม่เคยพูดถึง ใครก่อนในทางที่ไม่ดี ก็ชอบมา ด่าว่าคนอื่นก่อนอย่างเงี้ยแล้วผมก็ต้องตอบโต้ไง เทสาเทเสียใส่กัน นี่เหรอยูทูบเบอร์ มืออาชีพ นะครับ ป้ายายันข่าว ก็ถามมาก็เลยจะตอบให้ไง อยากถาม แต่เวลาถามคนอื่นน่ะให้มันสุภาพหน่อย ไม่ใช่สุภาพถามธรรมดาก็ได้อ่ะใช้ถ้อยคำธรรมดา กินอะไรมาเนี่ยด่าคนอื่นว่าม้าหมาเนี่ย ผมเคยพูดถึง ป้ายานยันข่าวก่อนไหม ไม่เคยเลยแต่ผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย ว่าให้ผมประมาณสัก 3-4 คลิปนะแต่ผมขอตอบคลิปนี้ก่อน นะครับ ถามมาว่าแล้วทำไมเวลาคดีของลุงป้าเนี่ย ทนายโชคให้ความเห็นทางกฎหมายว่า โจทก์เป็นผู้กล่าวหาโจทก์เป็นผู้มีภาระพิสูจน์ คดีพรากน้องเนี่ยนะฮะ แล้วทีนี้ทำไมทนายโชคพูดถึงน้าตอนที่น้าเอาภาพเด็กๆนั่งล้อมวงมากินข้าวผมทำอย่างนี้เนี่ย ผมบอกว่าจะผิดกฎหมาย PDPA แต่ถ้าเกิดจะเถียงผมว่าไม่ผิดน่ะก็ไปพิสูจน์เราเอง ที่สถานีตำรวจอะไรเงี้ย ที่ศาลอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ป้ายานก็เลยบอกว่าอะไรอ่ะทำไมพูดกลับไปกลับมา เดี๋ยวก็ว่าคนนั้นพิสูจน์เดี๋ยวก็ว่าคนนี้พิสูจน์ตกลงมันเป็นอะไรนะครับผม จริงๆคดีอาญาเนี่ยโจทก์มีภาระพิสูจน์ครับผม ไม่ใช่จำเลยมีภาระพิสูจน์แต่ว่าในความหมายของผมก็คือหมายความว่าในเมื่อคดีของลุงป้าเนี่ยมันไม่มีหลักฐานโจทก์ก็ต้องมีภาระพิสูจน์หาหลักฐานมันยืนยันให้ได้ว่าลุงป้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยพรากพาไปฮะพรากและพาไปนั่นคือภาระพิสูจน์ของโจทก์นะฮะเพราะว่าโจทก์ไปกล่าวหาเขาโจทก์ก็ต้องมีภาระพิสูจน์แต่สำหรับกฎหมาย PDPA ที่นั่นที่น้าหญิงน่ะของฝั่งคุณน่ะโชว์ภาพอะไรเงี้ยตอนกินข้าวเนี่ยนะครับผมบอกว่าหน้าที่พิสูจน์ก็คือเป็นหน้าที่ของจำเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับก็คุณโชว์ภาพขึ้นมาแล้วหลักฐานมันชัดเจนแล้วไงอย่างเงี้ยสมมตินะก็โชว์ขึ้นมาแล้วเนี่ยหลักฐานมันก็ชัดเจนแล้วว่าน้าหญิงเอาภาพเด็กขึ้นมาโชว์มันผิดกฎหมาย2ข้อคือ1 PDPA แล้วก็กฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะฮะก็คือหลักฐานมันอยู่ในมือน้าๆอยู่แล้วแหละฮะฝ่ายผมผู้กล่าวหาเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์หรอกเพราะหลักฐานมันชัดเจนอยู่ในคลิปใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ไปแจ้งข้อกล่าวหาต่อตำรวจตำรวจก็สอบสวนใช่ภาพคุณไหมใช่คุณมีคนโชว์ภาพใช่ไหมใช่เนี่ยโจทก์ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยเพราะว่าแต่คุณต่างหากที่ต้องพิสูจน์ว่าคุณไม่ผิดเพราะอะไรเห็นไหมล่ะคือหลักฐานมันคามือน้าหญิงของฝั่งคุณอะอยู่แล้วถูกต้องไหมครับผมแค่แจ้งข้อกล่าวหาแจ้งคำกล่าวโทษไปนะฮะก็เป็นหน้าที่ของทางฝั่งน้าเองจะพิสูจน์ว่าตัวเองทำไปโดยมีเหตุผลอันสมควรหรือไม่อย่างไรนั่นก็เป็นภาระพิสูจน์ของฝ่ายจำเลยหรือผู้ถูกกล่าวหาเข้าใจนะครับผมเข้าใจไอ้เรื่องนี้เรื่อง PDPA ว่าหรือกฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชนว่า โจทก์เขาพิสูจน์ได้แล้วว่าคุณอ่ะเป็นคนถือแล้วก็โชว์ภาพ หลักฐานมันชัดเจนไม่ต้องไปสืบเสาะแสวงหาให้มันยุ่งยากนะครับผม คุณก็เลยมีภาระพิสูจน์ไงว่าคุณมีเหตุผลอะไรพอสมควรหรือไม่เป็นการเสียหายต่อเด็กไหม เพราะว่าเขาเป็นคดีความกันอยู่ มันไม่ใช่ภาวะปกติเพราะว่าผมก็อธิบายไปอยู่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ภาพไปเที่ยวน้ำตก หรือไปเที่ยวโน่นนี่นั่นแล้วก็เก็บภาพเป็นที่ในความทรงจำมานะครับผม มันไม่ใช่ภาวะปกตินี่ตอนนี้ก็คือ เรื่องนี้เด็ก อะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับน้องเนี่ยเขากำลังฟ้องร้องคดีกันอยู่มันไม่ใช่ภาวะปกตินะครับผมทีนี้ถามว่าแล้วผมเกี่ยวข้องอะไรกับญาติเขาจะไปแจ้งความได้เหรอผมตอบให้ ได้เลยก็ได้ว่า คดีอาญามันมีอยู่2แบบคือ1คดีที่ยอมความได้แล้วก็คดีเป็นความผิดต่อแผ่นดิน คดีที่ยอมความได้เนี่ยเช่นยักยอก ฉ้อโกงอะไรต่างๆเนี่ยผู้เสียหายต้องเป็นคนมาแจ้งความเอง นะครับคนอื่นมาแจ้งความแทนไม่ได้นะครับผมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นความผิดอาญาต่อแผ่นดินอย่างเช่นกฎหมายไอ้ PDPA อย่างเงี้ยหรือไอ้กฎหมายไอ้ คุ้มครองเด็กและเยาวชนน่ะนะฮะ มันเป็นคดีอาญาที่เป็นความผิดต่อแผ่นดินนะครับผมใครแจ้งความ กล่าวโทษต่อตำรวจก็ได้ นะฮะเหมือนคดีฆ่าคนตายถูกต้องไหมครับคดีทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ย คดีลักทรัพย์อะไรเงี้ย เห็นคนทำความผิดปุ๊บใครก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็สอบสวนได้ทันทีเลยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เสียหายโดยตรง นะฮะ มันคือ แยกออกเป็น2ประเภทนะฮะถามว่าจึงย้อนสู่คำถามว่าผมมีอำนาจแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจไหมมี ในฐานะอะไรในฐานะที่ว่าความผิดที่เราไปเปิดภาพเด็กอะไรต่างๆเนี่ยในภาวะที่ไม่ปกติเนี่ย มันเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดิน เมื่อเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยใครก็ได้ในประเทศไทยสามารถแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ว่าคนที่นำภาพมาเปิดเผยเนี่ยกระทำความผิดฐานตามพรบคุ้มครองเด็กและเยาวชน นะครับก็แจ้งความได้หรืออยากจะให้ผมแจ้งความ แล้วก็เดี๋ยวก็หาว่าผมขู่อีก ก็ธรรมดาล่ะผมก็ต้องเก็บไว้ เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินของผม <laughs> เหมือนกันแหละถูกต้องไหมครับผม ก็อย่ามายั่วผม นะครับ ก็ผมคงอยู่ของผมอยู่ดีๆถ้าจะถามมาก็ถามดีๆ นะครับผมอย่าใช้คำว่ามาหมา เนี่ยมันออกจากปากใครน่ะ ออกจากปากคุณไม่ใช่เหรอ นะครับผม ก็รับเอาเองแล้วกัน เพราะผมไม่เคยไปพูดถึงคุณก่อนเลย นะ ครับ ก็ขออนุญาตจบ การโต้ตอบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ฝากไปถึงป้ายานยันเข่านะครับผมตอบให้แล้ว นะฮะ ทีหลังจะถาม ความรู้กฎหมายเนี่ย ถามให้มันดีๆหน่อยนะครับผม ไปกินอะไรมาเนี่ย ปากนั่นแหละไปกินอะไรมา เนาะครับผมสวัสดีครับ